สำหรับข้อ 2 ก็จะคล้ายคลึงกับข้อ1นะครับคล้ายคลึงกันก็หมายความว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเรายังไม่ได้เริ่มจากการคำนวณ เราต้องการถาม detail ต่างๆ เกี่ยวกับมุมมองเป็น concept ของกฎการเคลื่อนที่นะครับสำหรับข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบ Entrance ปี 32 เขาบอกว่าแขวนวัตถุด้วยเส้นเชือกจากเพดานครับแรงปฏิกิริยาตามกฎข้อที่ 3 ของนิวตันของแรงซึ่งเป็นน้ำหนักของวัตถุเนี่ยคือแรงใดพูดง่ายๆว่ามีแรงไหนเนี่ยเป็นแรงที่คู่กับน้ำหนักของวัตถุตามกฎข้อที่ 3 ตรงนี้เขาต้องการทดสอบกฎข้อที่ 3 ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาวัตถุออกมานะครับเนี่ยเรามีวัตถุอยู่ก็สมมติวัตถุเรามีมวล m เราก็ดึงวัตถุออกมานะครับเนี่ยดึงออกมาปุ๊บแล้วก็เขียน free body เราบอกว่าอย่างที่1เนี่ยวัตถุมีมวล m ก็ต้องมีน้ำหนัก mg ใช่ไหมครับน้ำหนักตัวนี้แหละที่เขาบอกว่าอยากจะรู้ว่าแรงอะไรเป็นแรงตามกฎข้อที่ 3 กับตัวน้ำหนักตัวนี้ เราต้องรู้ว่าไอ้แรง mg ที่ว่าเนี่ยมันเป็นแรงระหว่างตัววัตถุกับตัวโลกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาระหว่างวัตถุกับโลกเนี่ยมันก็จะมีแรง mg ตัวนี้เป็นแรงที่โลกดึงวัตถุเข้าหาโลกนะครับในเวลาเดียวกันก็มีแรงตามกฎข้อที่3นะครับเป็นแรงที่วัตถุดึงโลกเข้าหา เป็นแรงที่มีขนาดเท่ากันที่ตรงกันข้ามกระทำคนละวัตถุ นั้นแรงตรงนี้คือแรงที่ คู่กันตามกฎข้อที่ 3 แล้วเป็นแรงที่โจทย์ถามนะครับแต่ว่าโจทย์พวกนี้เขาชอบหลอกเรา ตรงที่ว่าวัตถุมวล m ที่ว่าเนี่ยแขวนไว้ด้วยเชือกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแรงตึงจากเชือกนะแรงตึงเชือกอยู่ในแนวดิ่งก็ต้องเป็นแรงที่อยู่ในแนวดิ่งนะครับแล้วก็เป็นแรงดึงก็ต้องทิศชี้ขึ้น ตัวแรงนี้ก็มีขนาด Ft นะครับโอเค เราจะเห็นได้ว่าถ้าโจทย์ถามว่าแรงไหนเป็นแรงตามกฎข้อที่ 3 กับแรงนี้ต้องเป็นแรงนี้เนาะซึ่งแรงนี้คือแรงอะไรครับ เป็นแรงที่วัตถุกระทำต่อโลกนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเป็นแรงโน้มถ่วงที่วัตถุกระทำต่อโลกนี่คือข้อนี้ ใช่แรงตึงเชือกไหมไม่ใช่ แรงตึงเชือกนี้ไม่ใช่แรงตามกฎข้อที่ 3 กับตัว mg ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นแรงที่กระทำต่อมวล m และทำให้มวล m อยู่นิ่งๆ เพราะฉะนั้นถ้ามันทำให้มวล m อยู่นิ่งๆปุ๊บเนี่ย เราใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 ของนิวตัน ใช้กฎข้อที่ 2 นะเนี่ย 2ND นะครับเป็นกฎข้อที่ 2 เราก็บอกว่าวัตถุอยู่นิ่งๆ ก็หมายถึงอะไร ความเร่งเป็น0อย่างเงี้ยนะครับ เพราะงั้นซิกมา F เท่ากับ ma ในแนวดิ่งนะครับ ความเร่งเป็น0แล้วก็ใส่เลยมวลเท่าไหร่ก็มีความเร่งเป็น0เพราะงั้นเราได้ว่าซิกมา F เท่ากับ0นะครับ พอซิกมา F เท่ากับ0มี 2 แรงนะแรงหนึ่งที่ชี้ขึ้นแรงหนึ่งที่ชี้ลงก็ต้องหมายความว่า 2 แรงนี้จะรวมกันเป็น0ได้ก็ต้องมีขนาดเท่ากัน เพราะงั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ FT มีขนาดเท่ากับ mg นะครับ แต่ว่า2ขนาดที่เท่ากันตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากกฎข้อที่ 3 เป็นไปตามกฎข้อที่ 2 ตามสภาวะการเคลื่อนที่นะครับโอเคเราก็ผมจะพยายามอธิบายให้ละเอียดนะครับในแต่ละอัน เพราะงั้นสรุปว่าถ้าเขาถามว่าแรงนี้มีแรงตามกฎข้อที่ 3 เป็นแรงไหนก็ต้องแรงนี้นะครับ ไม่ใช่แรง FT นะโอเคนะครับงั้นเราก็ไปที่ข้อต่อไปกันครับ